นิทานชาดก500ชาติ เส้นทางแห่งบารมี30ทัศ มาทำความรู้จักกับนิทานชาดก500ชาติ หรือพระเจ้า500ชาติกันดีกว่าค่ะ ว่าทำไมถึงเรียกว่าพระเจ้า500ชาติ และมีทั้งหมด500เรื่องจริงหรือไม่ นิทานชาดกเป็นเรื่องเล่าการเวียนว่ายตายเกิดของพระโพธิสัตว์ ที่จริงก็ไม่ต่างจากเรื่องการเวียนว่ายของสรรพสัตว์แต่ที่ต่างออกไปเพราะการกำเนิดของพระโพธิสัตว์ในแต่ละพระชาติ จะมีการบำเพ็ญบารมีเพื่อสะสมไว้เป็นเครื่องช่วยให้ไปสู่การสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้านั่นเอง สิ่งที่เกิดขึ้นกับพระโพธิสัตว์ ทั้งดีและไม่ดีล้วนเกิดมาจากผลบุญที่บำเพ็ญมา กล่าวได้ว่า ชาดก หรือที่เรียกกันจนติดปากว่านิทานชาดก เป็นเครื่องบ่งชี้การวิวัฒนาการแห่งการบำเพ็ญคุณงามความดีของพระโพธิสัตว์ ประเด็นต่อมาคือ ในขอบเขตของพระเจ้า500ชาติ พระโพธิสัตว์เสวยชาติมาแล้ว500พระชาติจริงหรือไม่ ซึ่งลานธรรมจักรได้ศึกษาไว้ดังนี้ พระพุทธเจ้าทรงท่องเที่ยวในภพภูมิต่างๆ นับแสนโกฏชาติ เป็นคนบ้าง เทพบ้าง สัตว์บ้าง เท่าที่พบในชาดกเรื่องต่างๆ 547 เรื่อง ปรากฏว่าพระองค์ได้เสวยพระชาติต่างๆ ดังนี้ เป็นพราหมณ์1ครั้ง เป็นพระอินทร์17 ครั้ง เป็นเทวดา 44 ครั้ง คือ รุกขเทวดา 30 ครั้ง เทวดาทั่วไป 7 ครั้ง เทพบุตร 3 ครั้ง สบุตรเทวดา 3 ครั้ง อากาศเทวดา 1 ครั้ง เป็นมนุษย์ชั้นสูง 184 ครั้ง ได้แก่ จักรพรรดิราชาและพระราชา 44 ครั้ง พระโอรสของพระราชา 23 ครั้ง พราหมณ์อยู่ในชั้นพราหมณ์มหาศาล 38 ครั้ง อาจารย์ทิสาปาโมท 18 ครั้ง ปุโรหิต 15 ครั้ง อำมาตย์มหาอำมาตย์ 15 ครั้ง บัณฑิต 12 ครั้ง ราชเสวก 10 ครั้ง พญา 5 ครั้ง ราชครู 2 ครั้ง พนักงาน 1 ครั้ง เจ้าหน้าที่ป่าไม้ 1 ครั้ง เป็นมนุษย์ทั่วไป 80 ครั้งได้แก่ เศรษฐีบุตรเศรษฐีพระภูมิมี30 ครั้ง พ่อค้า16 ครั้งกุมาร6 ครั้ง คนจนเข็นใจ4 ครั้งชาวนา3 ครั้ง มานพ3 ครั้งจันทาน3 ครั้ง โจรและนายโจร3 ครั้ง คนสอนช้าง2 ครั้งหมองู1 ครั้งช่างทอง1 ครั้งช่างหม้อ1 ครั้งช่างตัดผม1 ครั้ง นายขมังธนู1 ครั้งคนตีกลอง1 ครั้ง นักเลงสุรา1 ครั้ง นักกระโดด1 ครั้ง คนงาน1 ครั้งประชาชนทั่วไป1 ครั้ง อาจารย์ดีดพิณ1 ครั้ง เป็นมนุษย์ออกบวช66 ครั้งได้แก่ พระดาบส40 ครั้งฤาษี25 ครั้ง ปริพาชก1 ครั้ง เป็นเดรัจฉาน114 ครั้ง แยกเป็นสัตว์ป่าสัตว์บ้านสัตว์ปีกสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์น้ำดังนี้ เป็นสัตว์ป่าได้แก่ วานรเป็นวานรเผือกและพญาวานร16 ครั้ง ราชสีห์เป็นพญาราชสีห์9 ครั้ง เนื้อทรายทองเป็นพญาเนื้อ8 ครั้งช้างเป็นช้างแก้วพญาช้างและพญาช้างเผือก7 ครั้งสุนัขจิ้งจอก2 ครั้ง กวางเป็นกวางทอง2 ครั้งพญาหนู2 ครั้งกระบือ1 ครั้งกระต่าย1 ครั้งกบ1 ครั้ง เป็นสัตว์บ้านได้แก่ ม้า เป็นพญาม้า4 ครั้ง โค เป็นโคอุสภะ4 ครั้งสุกร1 ครั้งสุนัขบ้าน1 ครั้ง เป็นสัตว์ปีกได้แก่ หงส์เป็นพญาหงส์หงส์ทองพญาหงส์ทอง8 ครั้ง พญานก3 ครั้ง นกกระจาบ3 ครั้ง นกยูงเป็นนกยูงทอง3 ครั้งพญากา2 ครั้ง นกสุวโปดก2 ครั้ง พญาครุฑ2 ครั้ง พญาไก่เป็นพญาไก่2 ครั้ง นกดูว่าว2 ครั้ง นกหัวขวาน2 ครั้ง นกกระทา2 ครั้ง นกจากพราก2 ครั้ง พญานกออก1 ครั้ง นกกาน้ำ1 ครั้ง นกขมิ้น1 ครั้ง นกมูลโค1 ครั้ง เป็นสัตว์เลื้อยคลานได้แก่ ตะกวด3ครั้ง พญานาค3ครั้ง เป็นสัตว์น้ำได้แก่ ปลา เป็นพญาปลา3ครั้ง ชาดกเป็นหนึ่งในคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งมีปรากฏในพระไตรปิฎก หากอิงตามพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับมหาจุฬาราชวิทยาลัย ในเล่มที่ 27 มีชาดก 525 เรื่อง และในเล่มที่ 28 มีชาดก 22 เรื่อง รวมทั้งสิ้นจึงเป็น 547 เรื่อง สรุปได้ว่า พระเจ้า 500 ชาติไม่ได้มีนิทานชาดก 500 เรื่อง เพราะตามจริงชาดกมีจำนวนมากกว่านั้น ซึ่งไม่สามารถหาที่มาได้ว่าทำไมคนสมัยก่อนถึงเรียกว่าพระเจ้า 500 ชาติ แต่อย่างไรก็ทำให้เห็นว่า พระโพธิสัตว์ หรือแปลตามศัพท์ว่า สัตว์ผู้มีโพ คือสัตว์ที่ตั้งปฏิฐานเป็นพระพุทธเจ้าสามารถเกิดเป็นอะไรได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเทวดา มนุษย์ สัตว์เดรัจฉาน เกิดในภูมิต่างๆ เช่น สวรรค์ มนุษย์ และเดรัจฉาน หากเกิดเป็นเดรัจฉานจะเป็นสัตว์ที่ฉลาดและสามารถแสดงธรรมได้ แล้วมีความเป็นผู้นำ จบแล้วค่ะ คลิปต่อไปเราจะไปฟังนิทานชาดกแต่ละชาติกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ